ครับ <laughs> สวัสดีครับ พบกับผม Up2U Channel กับเกมเทพยุทธสู่ซันนะครับ คือคลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนครับ ก็ พอดี ผมไปกด ลบวีดีโอนะครับ กดด้วยความเข้าใจผิดนะครับ ด้วยความเข้าใจผิด หรือ เรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะ ก็ คือมันเป็นอย่างนี้เว้ย ไอใน list ของวิดีโอทางช่องนะครับ มันมี2อัน อันแรกนี่อัพโหลดไปแล้ว แล้วมีคนชม มีคนดูอ่ะฮะ อีกอันนึงอัพโหลดเสร็จแล้ว ไม่มีคนดู ไอผมก็เข้าใจว่ามันคงไม่เกี่ยวกัน เห็นไม่มีคนดู มันก็ลบ list นะครับ ผมก็เลย จิ้มลบมันซะ ผลปรากฏว่า วิดีโอนั้น <laughs> ได้ถูกลบไปแล้ว โอ้ยน้ำตาจีไหล อุตส่าห์ทำ ก็ ไม่เป็นไรครับ ข้อมูลยังมีอยู่ในหัวนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะรีเมคขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ ยังไงก็อย่า ทิ้งหนีผมไปไหนนะครับ ผมก็จะพยายามอัพให้ใหม่นะครับ สำหรับรูปในคลิปนี้ก็จะเป็น โปรเจกต์ของเซิร์ฟเวอร์2นะครับ โปรเจกต์ดาบใหญ่ ซึ่งเป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็พอดีเซิร์ฟเวอร์2มันเปิดก็เลยไปสร้างอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์2นะครับ แต่ว่า โปรเจกต์เนี้ยพักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วย อาทิตย์นี้ผมทำโอนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ยังไงก็ ติดตามกันต่อไปครับ ก็มาชี้แจงเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ